สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่เจ็ดกันยายนหกแปดนะครับ ผมมีสายสะพาย Fender นะครับมันเป็นของใหม่มือหนึ่งทุกเส้นนะครับแต่ว่ามันเก่าเก็บ จากสต็อกในร้านนะครับ ก็จะเอาลื้อมาขายถูกๆกันนะครับ ทุกเส้นเนี่ยยังอยู่ในซองมือหนึ่งแต่ด้วยกาลเวลาของมันที่มันผ่านมาหลายสิบปีนะครับ มันก็จะมีเสื่อมไปบ้างผมจะลองแกะมาให้คุณดูอันหนึ่งนะครับนะ นี่ครับก็จะมีสีสีเทาใช่ไหมครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดสีเทาเจ็ดเส้นสีดำตอนนี้ มีสี่เส้นนะครับ อลองแกะให้ดูอันหนึ่งนะครับ เราจะดูว่าสภาพเป็นอย่างไรมาดูดูพร้อมกันนะครับต้องรับสภาพมันได้ก่อนนะจะขายถูกมาก ตัวสายเนี่ยใหม่เอี่ยมมือหนึ่งเหมือนเดิมแต่ว่าตัวหูหิ้วเนี่ยหนังด้านบนเนี่ยมันจะมีเสื่อมไปบ้าง อย่างตัวนี้โอโอเคนะครับหนังสีดำด้านบนเนี่ยนะ นี่ครับอย่างอีกปลายด้านหนึ่งคุณดูนะครับ หนังก็จะมีแตกอย่างนี้ครับ แต่มันก็ยังคล้องได้ไหมฮะ สมมติหนังมันแตกออกไปเนี่ยมันก็ยังคล้องได้เพราะตัวหนังหลักของมันน่ะก็ยังอยู่มันแตกเฉพาะหนัง มันก็มีแตกบ้างนะ เออมันก็มีแตกบ้างนะข้างในเนี่ยครับ หนังมันก็แตกบ้างนะ พอคล้องได้นะครับมัน นะตามสภาพเนี่ยครับ ผมลองแกะให้ดูนะมันจะมีหนังด้านหนึ่งแตกแบบนี้ แตกไปบ้างแต่ผมว่ามันก็ยังพอได้นะ นะครับ ถ้ามันไม่ได้ไม่ได้แพงเนาะ เส้นละห้าสิบบาทไปครับค่าส่งห้าสิบ นะครับ เนี่ยครับเผื่อจะไว้แจกใครหรือว่าไปบิวอะแดปเอานะครับ ไปบิวเอาหน่อยนะครับ หนังมันหนังมันเสื่อมตามสภาพแบบนี้เห็นไหมฮะ หนังด้านนอกด้านในยังพอไหวเราอาจจะแปะหนังเพิ่มเข้าไปให้มันหนาหน่อย หรือว่าติดกาวหรืออะไรก็ลองดูนะครับ ตัวสายเนี่ยมันใหม่หมดเลย ตัวสายใหม่หมดคงจะเป็นทุกเส้นนะครับผมผมไม่ได้แกะให้ดูทุกเส้นนะแต่ว่า ถ้ามันจะเสื่อมนะครับโดยส่วนใหญ่มันเสื่อมตรงเนี้ยตรงหัวมัน นะครับตัวสายผ้าเนี่ยสภาพดีเลย นะครับป้ายตัว ตัว Fender ป้ายที่ก็ยังอยู่นะครับ กล้องไม่โฟกัส โอเคตัวป้ายก็ยังอยู่หมดนะครับ เอาละครับสภาพตามนี้นะครับทุกเส้นแบบนี้นะครับนะ ขอบคุณมากครับ